สวัสดีค่ะ ครบเครื่องเรื่องญี่ปุ่นโดยสาวแซ่บไซตามะและก็อบลุงนะคะ วันนี้พวกเราก็จะพาเพื่อนๆมาย้อนอดีตไปยังยุคเอโดะนะคะ ที่นี่ก็คือจุดแวะพักริมทางบนทางด่วนนะคะ หรือว่า พี เอ ที่ Hanyu นั่นเอง ซึ่งเขามีการตกแต่งที่เป็นสไตล์ unique นะ มีความเป็นเอโดะก็เป็นเสน่ห์มากๆ แล้วก็เป็นจุดแวะพักที่แม้แต่คนญี่ปุ่นเองก็อยากจะมานะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่าที่นี่มีอะไรน่าสนใจบ้างไปกันเลยค่ะ ธีมของจุดพักรถที่นี่ก็คือโอนิเฮเอโดะโดโคโรค่ะ โดยอิงมาจากนิยายญี่ปุ่นชื่อโอนิเฮฮังคาโจ ที่เป็นเรื่องราวในยุคเอโดะย้อนกลับไปราวๆ สองร้อย ปีก่อน ในบรรดาจุดพักรถทั่วญี่ปุ่นนะคะ มีเพียงที่นี่เท่านั้นที่จำลองบรรยากาศบ้านเมืองในสมัยเอโดะอย่างอลังการงานสร้างมากๆเลยค่ะ ถ้าใครแวะผ่านมาต้องแวะให้ได้ค่ะนี่นะคะ ตรงนี้ก็เป็นลานจอดรถนะ เพราะว่าเขาเป็นจุดแวะพักรถบนทางด่วน ก็จะมีที่จอดรถทั้งรถเล็กรถใหญ่นะคะ ขับรถมาเหนื่อยๆจอดรถแวะพักนะคะ แล้วก็มาเดินผ่อนคลายกัน
ใช่ เป็นพื้นดินเปล่าๆนะที่เขาพลิกฟื้นสร้างเศรษฐกิจในชุมชนนะครับทำให้มีเงินไหลเวียนในระบบในชุมชนเนี่ยเยอะมากนะครับก็ถือว่าเป็นไอเดียดีๆที่เขาสร้างเมืองที่เราลงมาแล้วยังแปลกใจเลยว่าเฮ้ยนี่มันเมืองเอโดะทั้งเมืองเลยนะไม่ใช่แค่ facade ด้านหน้าด้านในเองก็ตกแต่งจนทำให้เรานึกว่าหลงผิดยุคมาสิ
อืม <laughs> นี่ถ้าเราใส่กิโมโนหรือว่ายูกาตะมาเดินนี่ก็คือแบบเหมือนได้ย้อนไปเอโดะจริงๆเลยนะคะ
ใช่เหมือนเปิดประตูโดราเอมอนอ่ะแล้วก็ย้อนมาที่ในเมืองนี้นะเพราะว่าส่วนที่เป็นที่จอดรถกับส่วนที่เป็นด้านหน้าเนี่ยมันเหมือนคนละเมืองเลยนะ
อืม อืมแม้กระทั่งคนญี่ปุ่นเองเนี่ยเขาก็ชื่นชอบกันนะคะ เพราะว่าปกติเราไม่ค่อยเห็นคนญี่ปุ่นถ่ายรูปกันเยอะเนาะ แต่อันเนี้ยเนี่ยถึงขั้นแบบมาจอดรถด้านหน้าแล้วก็ถ่ายรูปรถคู่กับเมืองเอโดะ
ใช่ไม่น่าเชื่อเลยเพราะว่ามันเป็นจุดเดียวที่เดียวในประเทศญี่ปุ่นเลยนะ
จุดแวะพักอันนี้ใช่ไหมที่เป็นเอโดะสไตล์
ใช่ที่เขาทำเป็นเอโดะสไตล์นะครับก็เดี๋ยวเราดูภายนอกถ่ายรูปด้านนอกนะสวยๆนะครับถ้าแต่งกิโมโนมาก็ถ่ายรูปด้านนอกนี่น่าจะเข้ากันมากเลย
ใช่
อ่า
เดี๋ยวเราพาไปดูด้านในนะคะ ด้านในเขาก็จะมีแบบร้านขายขนมนะคะต่างๆเนี่ยไทยากิก็มีนะคะ แล้วก็มีตู้กดน้ำด้วยนะ
ใช่อันนี้ยังอยู่ด้านนอกนะ
ใช่ ยังไม่ได้เข้าด้านใน
อ่า อันนี้ก็คือไม้เนี่ยมันดูเก่าแก่จริงๆเลยนะ ไม่ได้ว่าดูแบบไม้เอี่ยม แล้วก็มีตู้กดกาแฟที่มันกลมกลืนไปกับบรรยากาศ
ใช่ เขา decorate ได้แบบว่าเหมือนสมัยเอโดะก็มีตู้กดน้ำอะ
ใช่
แล้วก็ที่นี่นะคะไม่ได้มีการตกแต่งแค่เพียงด้านนอกให้เป็นสมัยเอโดะเท่านั้นนะคะ ด้านในเนี่ยตัวอาคารก็ตกแต่งแบบไม่หลุดธีมด้วยค่ะ ภายในก็มีศูนย์อาหารให้เราเนี่ยมาแวะชิมอาหารอร่อยๆ ที่เคยปรากฏอยู่ในนิยาย และยังเป็นแหล่งรวมร้านค้าเก่าแก่ที่มีมาตั้งแต่สมัยเอโดะตามคอนเซปต์ทำให้ดื่มด่ำกับบรรยากาศของสมัยเอโดะในระหว่างทานอาหารกันอีกด้วยค่ะ ชาโมนาเบะโกเทสึร้านอาหารที่จำลองมาจากร้านในนิยาย ตั้งอยู่ด้านในสุดของศูนย์อาหารนี้เลยค่ะ ว่ากันว่านะคะ ผู้แต่งนิยายเนี่ยได้เอาร้านทามาฮิเดะที่เป็นร้านอาหารเก่าแก่ที่เปิดมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ ในย่านนิงเกียวโจของโตเกียวนะคะ มาเป็นต้นแบบ และที่สำคัญเมนูที่ขายเนี่ยสุดอลังการค่ะเพราะเป็นเมนูที่ใช้เวลาคิดค้นนานถึง สาม ปีค่ะ โดยมีชื่อว่า อิปปงอุด้ง ที่แปลว่าอุด้งหนึ่งเส้นเท่านั้น ความหนาของเส้นอุด้งนะคะ หนา หนึ่ง เซนติเมตร แล้วก็มีความยาว ห้าสิบห้า เซนติเมตรค่ะ ซึ่งจะเสิร์ฟมาพร้อมกับไข่ออนเซนและต้นหอมสับ ตัวเส้นนะคะจะให้รสสัมผัสแน่นเคี้ยวหนึบซุปหวานเหมือนกับซอสเทริยากิที่ใช้กับอาหารประเภทไก่ค่ะ พอทานเส้นที่ชุ่มด้วยน้ำซอสเคลือบด้วยไข่เนี่ย ก็ยิ่งได้รสสัมผัสที่เข้มข้นเต็มคำ แต่น่าเสียดายค่ะ ช่วงเวลาที่เราไปถึงเนี่ยร้านใกล้จะปิดแล้วนะคะ ดังนั้นเราเลือกเมนูอะไรได้ก่อน เราก็เลยเลือกชิมไปก่อนเลยค่ะ ถ้ามีโอกาสแวะไปครั้งหน้าจะไม่พลาดเลยค่ะ ร้านค้าที่อยู่ภายในนะคะ ก็มีหลากหลายร้านเลยนะ ร้านอุนางินี่ก็ฮอตฮิตเหมือนกันนะ ตอนที่เราไปเราก็กินอันนี้ แต่ว่าไม่ได้ถ่ายคลิปนะ เพื่อนๆไปดูในไลฟ์สดได้นะคะ เนี่ยค่ะ แค่เห็นภาพก็กลิ่นปลาไหลย่างลอยมาแล้วนะคะ
ใช่ แต่ลุงไม่กินนะ เพราะลุงคิดว่าเป็นงูก็เลยไม่กล้ากิน
แต่มันอร่อยมากจริงๆ พวกโซบะเขาก็ดีงามนะ เขาก็คัดร้านดังๆอ่ะ
อืม
ร้านที่มีชื่อเสียงเนี่ยเอามารวมไว้ที่นี่นะคะ
มีตำนานใช่ไหม แล้วก็เข้าไปสู่ที่จุดนั่งกิน
ใช่
ก็ดูแบบมี
อืม
partition กันโควิดได้ดีนะค่รับ
ใช
มีการเว้นระยะ มีการถ่ายเทอากาศได้ดี
ใช่ ก็ค่อนข้างจัดการได้ดีอ่ะ มั่นใจสำหรับคนที่มาใช้บริการนะคะ
ใช่ แล้วก็มีการวัดอุณหภูมิ มีการให้ข้อมูลเกี่ยวกับการเดินทาง
อือหือ
บนทางด่วนนะครับ
ซึ่งตรงนี้เป็นประโยชน์มากๆ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเส้นทางข้างหน้ามีอุบัติเหตุหรือเปล่า
ใช่
รถติดไหมนะคะ
ฝนตกหิมะตกหรือว่าจะมีถนนลื่นอะไรบ้างนะ
ตรงนี้นะคะก็จะเป็นโซนร้านขายของฝากที่เขาจะเอาของฝากท้องถิ่นนะคะ ประจำจังหวัดเนี่ยมาขายที่นี่โดยราคาก็น่ารักนะ อย่างเช่นแบบสามห่อ หนึ่งพันแปดสิบ เยน หรือว่า สามร้อย บาทนะคะ
อืม
อารมณ์สามถุงร้อยบ้านเรา
ใช่ ก็เขาจะบอกว่าเขาเน้นเรื่อง โอท็อป แล้วก็ใส่ใจให้ โอท็อป เนี่ยเข้าไปอยู่ในชุมชน แล้วก็
อืม
บำรุงรักษาระบบ โอท็อป เนี่ย
ก็โอท็อปนำนั่นเอง ทำให้ทุกคนรู้จักสินค้าท้องถิ่นพื้นถิ่นนะคะ
ใช่
ซึ่งก็มีทั้งของกิน ขนม เครื่องใช้ งานแฮนด์เมด งานทำมือ
หรือ souvenir ของที่ระลึกของเมืองนั้นๆใช่ไหม
ใช่เครื่องรางยังมีเลยนะ
เนี่ยที่อบลุงชอบคือเขาทำท้องฟ้าคล้ายๆกับเวนิสนะนะ
ท้องฟ้าอืม
ที่เขาเน้นเรื่องท้องฟ้ายามเย็นใช่ไหม
ใช่ ใช่แล้ว
อันนี้เป็นพวกของฝากเป็นที่ระลึก
ใช่ เป็นแบบแมวกวัก ลายน่ารักน่ารักวัยรุ่นอะไรเงี้ย
อ่า
มันมันก็ไม่ได้ดูแบบ
แจ๋วเลยนะ
traditional จ๋านะ ก็วัยรุ่นก็ใช้ได้
อืม
หรือว่าใครจะชอบแบบสินค้าที่มันดั้งเดิมเป็นญี่ปุ่น
หน้ากากโบราณเลยนะเนี่ย
อ่า เราก็ซื้อไปได้ พวกขนมกล่องๆเนี่ยก็อร่อยนะคะ
อืม
ก็คือเขารวบรวมของเด็ดประจำจังหวัดมาให้แล้ว พวกผักดอง
ใช่
ซีอิ๊ว โชยุ อะไรอย่างเงี้ย คือ
มันน่าซื้อไปหมดเลยอะ
มันอร่อยจริงๆนะ
เออ
เออ อันนี้แบบไม่ได้อวยแม้กระทั่งเกี๊ยวซ่าเนี่ยก็มีด้วยนะคะ
ใช่
ก็มีเกี๊ยวซ่าหลากหลายชนิดเลย ก็ซื้อกลับไปกินที่บ้านได้
ก็ที่เนี่ยมันอยู่ในจังหวัดไซตามะนะครับ ก็จะมีของท้องถิ่นในไซตามะเยอะแยะเลย
ค่ะ ใช่
อืม
บางทีก็มีของจังหวัดข้างเคียงที่อยู่ใกล้ๆนะคะก็เอามาขายด้วยนะคะ
ใช่ใกล้ๆก็เข้ามารวมด้วย ก็ถือว่าเป็นการตกแต่งร้านได้ดูโบราณ แล้วก็ดูคลาสสิกมากเลยนะ
นอกจากจะได้แวะพักรถแล้วเนี่ย ยังได้ใช้เงินด้วยนะ
ท่องเที่ยวเหมือนได้รับความรู้ไปด้วยนะ
อืม
เพราะว่าเขาอิงกับประวัติศาสตร์ด้วยนะ เรื่องของสมัยเอโดะ
ค่ะ
แล้วก็เรื่องของละครอย่างที่เล่าไปตอนต้นนะครับ
อือหือ อันนี้ผักดอง ผักดองเนี่ยไปทุกที่จุดแวะพักทุกที่ต้องมีผักดองเพราะว่ามันเหมือนเป็นแบบโน้ตฮาวในการเก็บผักดองไว้กินนะ
จริง
ซึ่งเขาอาจจะดองกันมาตั้งแต่นมนานแล้วก็สืบทอดวิธีการดองอะไรเงี้ย
ใช่ ใช่ พวกนี้คือพวกเครื่องเคียงใช่ไหมไปกินกับข้าวต้ม
อ่า
แล้วหน้ากากเนี่ยมันคลาสสิกมากเลยนะ อย่างคนญี่ปุ่นอ่ะเขาชอบเอามาเล่นละครกันในครอบครัว
ใช่ๆ
หรือว่าในหน้าร้อนบางทีก็สาวๆก็ชอบใส่
<chuckles> อันนี้ดูในซีรีส์มาใช่ไหม
อืม ใช่เหมือนในอนิเมะ
อันนี้ อันนี้ก็เป็นพวกปลา เป็นพวกขนมอะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช่ ก็เหมือนได้กลับมาเพลินวานอ่ะของเรานะครับ
ค่ะ
มันมีอะไรที่เก่าแก่ได้รำลึก
แต่อันนี้ก็ทันสมัยนะ นี่เป็น item แบบสตรอเบอรี่นะคะ
อืม
ที่เขาเอามาทำเป็นขนมสไตล์ฝรั่งแล้ว มีช็อกโกแลต มีอะไรอย่างเงี้ย มีพายนะคะ
อืม มีเลมอนด้วยนะเมื่อกี้นะครับ
อืม
ก็เรียกว่าเดินกันเพลิน แล้วก็อย่าลืมมีสแตมป์ด้วย
ตาประทับอืมเก็บเป็นที่ระลึกนะคะ
เออมีให้สแตมป์เป็นที่ระลึกนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ ในของ เอส เอ เนี่ยก็จะมีการบอกว่าที่ไหนรถติดเป็นเส้นแดงๆ ที่ไหนติดน้อยเส้นส้มหรือสีเขียวก็คือรถไหลปกตินะครับขับไม่มีการรถติดนะครับ
อืม
เขาก็จะมีจุดแวะพักรถ พี เอ เอส เอ เยอะแยะไปหมดเลย
อืม
แล้วก็มีส่วนของ junction ที่เป็นจุดเปลี่ยนเส้นทางนะครับ เจ ซี ที แล้วก็เนี่ยเราสามารถดูได้เลยว่าตรงไหนเนี่ยว่างไหมนะครับ
หวังว่าเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันคงจะถูกใจเพื่อนๆนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ